สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่นะคะสามกองให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเออสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้นะคะ ที่กำลังจะเปลี่ยนงานนะ งานใหม่ของคุณจะเป็นยังไงบ้างพร้อมกับวิธีรับมือนะคะอ่าถ้าอยากรู้นะคะ เลือกสำรับไพ่นะคะ เลือกกองไพ่ที่คุณคิดว่าชอบมากที่สุดได้เลย เริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดนะคะ สีดำอันนี้นะคะ ก็เป็นกองที่หนึ่งค่ะ วงกลมกองที่สองนะคะ และทางขวามือสุดอันนี้นะคะ จะเป็นน้องกระต่ายนะคะ กองที่สามค่ะ โอเค ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลย ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ กองนี้นะกองที่หนึ่งเรามาดูกันเลยค่ะ งานใหม่ของคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พร้อมกับวิธีรับมืออ่ะโอเค สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ แม่หมอมองว่างานของคุณนะค่อนข้างโอเคนะคะ มีความมั่นคงดีนะ มีความมั่นคงดีแต่ว่าคุณเข้าไปค่ะ งานจะพุ่งมาหาคุณเยอะหน่อยคือคุณจะงานเข้าเยอะแล้วคุณจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเนาะเหนื่อยหน่อยจนบางครั้งคุณอาจจะมีความเบื่อเบื่อนะคะ มีการเบื่อเบื่อแต่แม่หมอขอแนะนำว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เพราะว่าเออให้เราตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งานไปคุณอาจจะพบกับสภาพแวดล้อมหรือสิ่งอะไรบางอย่างค่ะที่ที่มันแบบว่าในภายในองค์กรนะที่คุณมีความรู้สึกแบบว่าเออมันยังดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแล้วก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าเออมันแบบ มันอาจจะไม่ค่อยโอเคนะในด้านของความรู้สึกคุณอะไรเงี้ยทั้งกฎระเบียบหรืออะไรต่างๆนะคะรอบๆตัวรอบๆในองค์กรนะนะเอออันนี้นะคะ ก็มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะเออถ้าถ้าเข้าไปแรกๆเหมือนกับว่ายังปรับตัวไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะก็ตามแต่ก็ให้คุณนะคะมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่การงานไปนะคะอย่าไปสนใจสิ่งอะไรรอบๆตัวมากเลยนะคะงานนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยนะคะเออค่อนข้างมั่นคงเป็นงานที่ค่อนข้างโอเคงานหนึ่งนะแม่หมอว่ามั่นคงแล้วก็แต่แค่ว่าแรกๆตอนเข้าไปคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยต้องมีงานเยอะต้องจัดการเยอะประกอบกับอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณเออรู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่ก็ค่อยๆปรับตัวไปค่ะแนะนำว่าให้ค่อยๆปรับตัวตั้งหน้าตั้งตามุ่งหน้าทำแต่งานไปนะคะก็จะดีแล้วก็โอเคขึ้นค่ะอ่าโอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวสำรับแรกนะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สำรับที่สองเลยค่ะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะสำรับวงกลมนะเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ามา สำหรับชาวสำรับวงกลมนะคะสำรับที่สองนะเออแม่หมอมีความรู้สึกว่าในบางกรณีนะคะบางพลังงานนะคุณอาจจะ เออเปลี่ยนเปลี่ยนองค์กรแล้วคือไปไปทำในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงอ่ะเออในในบางคนอาจจะแบบพอไปพอไปถึงแล้วเปลี่ยนที่แล้วก็คือได้แบบได้ตำแหน่งหัวหน้างานเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะซึ่งพอคุณเข้าไปนะคุณอาจจะต้องเจอกับอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ลงตัวทั้งในเรื่องของคนทั้งในเรื่องของงานนะคะที่อาจจะมีการขัดแย้งคุณอาจจะเสี่ยงต่อการที่จะต้องขัดแย้งกับลูกน้องได้อะไรแบบนี้นะอาจจะเป็นด้วยว่าคุณเข้าไปแล้วก็เออไปรับตำแหน่งเลยอะไรแบบนี้เออก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าขอให้คุณเนี่ยนะคะใช้ความสามารถของคุณนะคะที่มีทั้งหมดนะคะจัดการทุกๆอย่างนะคะให้ให้เต็มที่ให้เต็มความสามารถของคุณเลยนะคะแล้วทุกๆอย่างนะคะจะเป็นไปได้ด้วยดีจะค่อยๆลงตัวขึ้นนั่นเองค่ะแรกๆเข้าไปอาจจะมีอะไรที่วุ่นวายนิดนึงนะอันนี้คุณต้องเตรียมรับมือนะคะเออมันมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ราบรื่นอาจจะมีแบบ ทำให้คุณเหนื่อยแต่แม่หมอว่ามันไม่น่าเกินความสามารถของคุณนะคะเออชาวสำรับเนี่ยชาวกองนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถและเก่งอยู่แล้วเออแล้วแหละเขาก็เลยเหมือนกับว่ายอมยอมรับอะเออแบบว่า เออไว้ใจอ่ะไว้ใจให้คุณไปรับตำแหน่งที่ดีขึ้นสูงขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะก็ไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วมันจะค่อยๆลงตัวขึ้นนะคะให้คุณใช้ความสามารถของคุณทั้งหมดที่ดีที่มีนะคะงัดออกมาใช้ให้หมดเลยค่ะแล้วคุณจะจัดการไปได้เองค่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวเออกองที่สองนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สามเลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะกองสุดท้ายน้องกระต่ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มา สำหรับสำหรับชาวกองนี้นะคะกองที่สามนะแม่หมอมองว่าพอพอคุณเข้าไปคุณจะต้องเจอศึกหนักแน่นอนเลยแต่อันนี้นะคะ แม่หมอไม่ได้พูดให้คุณกลัวนะเออคุณจะสามารถขจัดปัญหาไปได้ด้วยดีค่ะเพราะว่าแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ภายในองค์กรและงานใหม่ที่คุณกำลังจะได้รับนะคะแม่หมอว่าความสัมพันธ์เขาค่อนข้างโอเคอ่ะ คือคือต่อให้มีปัญหาอะไรแบบนี้นะคือคุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีและมีหัวหน้างานมีที่ปรึกษาในการทำงานที่ดีค่ะคือพวกเขาเหล่านี้จะช่วยคุณนะคะสามารถแก้ปัญหาฝ่าฟันปัญหาต่างๆไปได้ให้คุณนะคะเอ่อเข้าหาคนเยอะๆ เออแบบว่าสร้างมิตรภาพดีๆกับเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้เยอะๆนะคะเพราะว่าแม่หมอดูๆแล้วนะคะความสัมพันธ์ภายในองค์กรค่อนข้างดีเลยนะคุณจะเจอแต่คนที่จริงใจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ที่ดีอะไรเงี้ยให้คำปรึกษาคุณได้หัวหน้างานก็โอเคนะคะให้คำปรึกษาที่ดีต่อคุณได้ให้คุณได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเขาเหล่านี้ค่ะจะช่วยคุณฝ่าฟันแล้วก็แก้ปัญหาไปเองเออประมาณนี้ให้คุณเข้าหาคนนอบน้อมแล้วกันนอบน้อมสร้างมิตรภาพดีๆกับกับเพื่อนร่วมงานเยอะๆนะคะพวกเขาเหล่านี้จะช่วยคุณแก้ปัญหาต่างๆไปได้โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกองที่สามค่ะ